ดีครับท่านผู้ชมวันนี้พามาที่จังหวัดนครพนมตำบลในเมืองอำเภอเมืองห่างจากแม่น้ำโขงไม่กี่กิโลสองโลมั้ง
ประมาณนั้นค่ะ
ประมาณสองโลเดี๋ยวพาพบกับ ถามประสบการณ์จากเจ้าของบ้าน ว่าเขาซื้อไปเท่าไหร่ นะแล้วก็นานไหมแล้วก็ อยู่แล้วอยู่เย็นเป็นสุขดีไหม น้องเห่าน้องงู น้องจงอางมารบกวนบ้างก็เปล่านะฮะ สวัสดีครับเจ๊ครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างซื้อซื้อมาเห็นสามแสนกว่าบาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทั้งผนังหลังคา
ค่ะ
ลงรถ
ค่ะ
อยู่แล้วเป็นไงแดดแดด
ดูแล้วก็รู้สึกว่า ดีกว่าบ้านปูน เพราะว่าเราก็มีบ้านปูนเยอะนะคะ
เปรียบเทียบออก
เปรียบเทียบใช่ค่ะชัดเจนเลย
เออ เคยอยู่บ้านปูนมาแล้วมาอยู่บ้านปิงปอง อยู่เย็นเป็นสุขเนาะ
เป็นสุขค่ะ <laughs> เป็นสุขร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่า
<laughs> เออ
รู้สึกว่าเสียงหลังคาอะไรเงี้ยมันก็
เออ
เบากว่านะคะที่ฝนตกใช่ใช่
เวลาฝนเวลาฝนตก เบาเบา
เบากว่าเยอะเลย
แล้วก็เย็นอากาศ
ใช่ใช่ค่ะ
ฮะ
เราบางทีเราเปิดแอร์ไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วเราเราก็ปิด แล้วเราก็ใช้พัดลมไล่
อ๋อ เห็นแฟนเป็นวิศวกรด้วย
ใช่
ก็เลยง่ายต่อการก่อสร้าง
<laughs> ก็ซับแป๊บเดียวค่ะ
เร็วทำแป๊บเดียวเร็ว
แป๊บเดียวเร็วมาก
อ่าคนเป็นช่างคนเป็น
เร็วจริงๆเพราะว่าเราใช้ประกบกันเฉยๆนะถ้าเกิดเขาช่างเขาจะรู้ว่าเราใช้แค่แผ่นประกบ
อ่า อันนี้ลงรถใช้หกเซนนะเจ๊นะ อันนี้ลงรถ
อันนี้เหมือนไม่แน่ใจว่ากี่เซน
หกเซนหกเซนเนี่ยท่านผู้ชม ลงรถ เนี่ย ให้มันดูฮาหรูฮาหลาแบบนี้ ไม่ใช่ไปทำลงรถเหมือนเล้าไก่ ถ้าอยากจะให้หรูหรูหรูหราอย่างนี้ก็ต้องเอาปิงปองไป
เหมือน
มุง
สังกะสีทั่วไปมันไม่สวย
นะ อ่ามันไม่สวย
แต่นี้หรูมากดูดีมาก
<laughs> นะ แล้วก็
หลังคาปิงปอง
หลังคาเนี่ยปกติเนี่ยจากเนี่ยไปถึงโน่นนะมันสี่เมตร เนี่ยไม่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 จำเป็นต้องใส่ก็ได้เส้นเนี้ยแต่เจ้าของบ้านเขา เอ่อ อยากจะใส่ก็ให้เขาใส่ได้แต่ถ้าคนไหนไม่อยากจะใส่ก็ไม่ต้องใส่ได้ อ่ามันสามารถรับโหลดได้สามสี่ร้อยกิโลแรงกดของ หลังคาปิงปองหนาหกเซนเนี่ยนะฮะห่างสี่เมตรแบบเนี้ยนะ
อ๋อพูดถึงเส้นกลางนี่ใช่ไหมคะ
ครับครับไม่จำเป็นต้องใส่
อ๋อประหยัดเนาะประหยัดอีก
อ่าประหยัดแรงประหยัดเหล็ก
<laughs> ใช่ใช่เออ
อ่า แต่บางคนเขาไม่เคยใช้เขาอาจจะกลัวๆก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
อ่า อ่าเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูเอ่อ งานภายในของวิศวกรที่จะเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยเขาทำได้เยี่ยมมากเลย
เกษตรกร
เนี่ย อันนี้ผนังปิงปองเป็นสีครีม เนี่ย ฝ้าเห็นไหม ห้อย โคมไฟได้ เนี่ย
เปิดเปิดไฟไหมคะ
ห้อยโคมไฟได้ ไม่ต้องห่วง เนี่ยจากเนี้ยสี่เมตรจริงๆด้วยตัวเนี้ยภายในเนี่ยสี่เมตร เนี่ยแล้วอยากจะแนะนำเนี่ยมาดูมาดูอะไรผนังเขาเนี่ยวิศวกรก็ทำเองเจ้าของบ้านก็ทำเองเนี่ย เนี่ย เป็น ของปิงปองเข้าไปพอดีเลย นะฮะ เดี๋ยวขอไปดูข้างใน
เชิญค่ะเชิญเลย
นะฮะเจ๊พาชมหน่อย
อ่าเชิญค่ะ
นะฮะ มีห้องครัว เนี่ยห้อยตู้ได้เออเนี่ยเนี่ยตู้อันเบลเลอร์เลยเนี่ยท่านผู้ชม
ใช่เจาะ built-in ได้เลย
เนี่ย เนี่ยเจาะ built-in เจาะอะไรต่ออะไรได้หมดเลยเนี่ยเห็นไหมใครเป็นกังวลก็ไม่ต้องแข็งแข็งแรงเนาะ
แข็งแรงมาก ใช่แข็งแรงมากๆเลยค่ะ
โอ
ไม่ต้อนแรกก็ถามว่าเพราะมันเป็นข้างในมันจะมีโฟมอะไรใช่ไหมคะ
ครับ
ว่าเราเจาะอะไรแล้วมันจะแข็งแรงไหมแต่เนี่ยดูจากเขา built-in ได้เลยค่ะ
เออเนี่ยเนี่ยสวยสวยสวย อ้าวเดี๋ยวตามไปดูในห้องนอนเลย มาแล้วก่อนไหนๆแล้วเขาตกแต่งสวย
เชิญค่ะ
แล้วแล้วเนี่ยมาดูฝ้าห้องน้ำเขา เนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกลัวฝ้าเปื่อยเนาะ
ไม่กลัวค่ะ
<laughs> เพราะมันเป็น
เพราะมัน
เมทัลชีต
รู้สึกว่าใช่กันได้กันทั้งร้อนทั้งชื้นทั้งอะไรได้
กันน้องงูด้วย
ได้ได้หมดค่ะ
น้องงู อ้าวมาดูนี่อีกแผงหนึ่ง นี่เขาทำสวยมากเลย เนี่ยท่านผู้ชม
เป็นฝ้าในตัวไม่ต้อง
แต่ถ้าว่าเราจะเอาไปทำล็อบแบบเขาเนี่ย ใช้ผนังปิงปองก็ได้นะครับ โดยอัดเป็นเรียบ แล้วก็มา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 ล็อบแบบนี้ได้ อ่าเอาสั่งแบบเรียบแล้วก็ไปล็อบแบบแบบเขาเนี่ยเนี่ยทำล็อบแบบเนี้ยนะครับแต่เป็นผนังปิงปองได้
ข้างบนฝ้า
ข้างบนเป็นฝ้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอ้โหอย่างนี้ก็นอนสบายเลยติดกลางวี่กลางวันแดดออกไม่ต้องไปกลัวเรื่องความร้อน
ค่ะนอนสบายค่ะ
การอบอ้าวเนาะเจ๊เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ แบบตอนแรกนะก็ถามว่าเออจะใช้ตรงนี้ตรงนี้นะ มาเพราะว่า รู้สึกว่ามันประหยัดแล้วเราไม่ต้องมาฉาบปูนมาอะไรอ่ะก็เลยบอกเอ้ยมันจะได้ไงเพราะบ้านเราไม่เคยมี
ครับ
เขาบอกว่าอืมไม่ต้องหรอกเขารู้เขาเขาว่าเขาดูรายละเอียดทุกอย่างแล้วเขาเช็คเช็คเช็คหมดทุกอย่างแล้วเออก็เลยเออเพราะว่าเป็นคนอยู่เอง
อ๋อ ครับ
ก็เลยบอกเอองั้นก็ตามใจพอออกมาแล้วก็ออกมาแล้วก็ถูกว่าถูกใจมาก
โอเคเนาะ <laughs>
<laughs> ค่ะสวย
อยู่ถึงริมชายแดนของประเทศไทย จังหวัดนครพนมวัดระยะทางจากสีคิ้วมาถึงเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบกิโล เขายังไปซื้อถึงสีคิ้วเลย ต้องขอบคุณเจ๊มากเลยที่ให้ความไว้วางใจปิงปอง
ขอบคุณค่ะ ใช่อยู่หาดใหญ่ค่ะ
อ๋อแฟนเป็นวิศวกรก็อยู่ถึงหาดใหญ่
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ได้เขาเขา
นะฮะ
อยู่หาดใหญ่สั่งให้คนนครพนม
ซื้อเออซื้อมาให้คนว่าคอนพนมอยู่ เห็นไหมฮะข้ามประเทศกันเลย
หลังต่อไปก็จะไปให้ดูที่ที่ที่อำเภออำเภอศรีสงครามค่ะเป็นหลังที่ใหญ่มาก
อ่ามี มีโครงมีโครงการจะสร้าง
ใช่ใช่ค่ะก็จะเอาผนังนี้เหมือนกัน
นะครับโอ้ขอบคุณล่วงหน้าเลยที่อุดหนุนกันคนไทย
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
Make in Thailand
<laughs> ใช่
นะฮะ Make in Thailand อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมของแท้ต้องที่เดียวคือที่สีคิ้ว นะไอ้ที่นั่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่นน่ะ ไม่ใช่ บางทีชอบไป ลูกอีอ้างหลานเยเลื่อนกัน นะครับ นะไป สวยสวย ไม่แล้ว เจ๊เขาเข้าใจแต่งบ้านด้วยเนาะ
ไม่เขาแต่งเอง
อ้าวเหรอโอ
ค่ะเขาแต่งเองหมด้
เขาแต่งเองด้วยแล้วก็ดูสิเนี่ยนี่นี่ท่านผู้ชมดูพื้นเขานี่
เขาแต่งเอง ค่ะ แต่งเองเลือกเอง
โอ้มีแฟนเป็นวิศวกรดีอย่างเงี้ยนี่เองน่ะ <laughs> นะ
มันรู้สึกว่ามันเข้ากันนะ
เออ
มันแมทกัน ดูแล้วมันเป็นโทน
ฮะ เนาะ ใครเพื่อนเพื่อนฝูงมาหาเรา
มาค่ะ
เขาแปลกใจไหมว่า
เขาแปลกใจเขาก็ถามว่าเอ้ยมันเป็นอะไรเขาก็ไปเคาะเคาะดูก็เลยบอกว่าแผ่นเนี้ยเป็นแผ่นปิงปองแต่ว่าบ้านเรายังไม่มีแต่สั่งได้เขามีรถส่ง
ครับ ครับ
ทางโน้นเขาจัดการให้เองหมด
ครับ
เราไม่ต้องอะไรเพียงแต่ว่าให้เราชอบแล้วเราอยากจะทำบ้านแบบนี้เออเออเป็นของปิงปองทั้งหมดผนังหลังคาอะไรเงี้ยเขาก็บอกโอ้
ครับ
เขาชอบค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหมอจะไอ้นั่น
เออ เนาะ
ค่ะ เพราะว่ามันเป็นรู้สึกว่าเป็นหลังแรกเขาบอกไม่มีก็หมวยบอกว่าไม่มีถ้า
ใช่สิในเมืองไม่มีเลย
ถ้าถ้าคนที่เขาอย่างเหมือนว่า
หลังแรกในเมือง
ถ้าเกิดคนที่เขาไม่รู้ว่าคือแฟนเป็นวิศวะแล้วเขากดจะทำอะไรเขาก็ต้อง
ฮะ
search search ดูหลายๆอย่าง
โอ้
ก็โชคดีที่ได้ทำแล้วก็บางทีพี่น้องเราคือมันถูกต้นทุนมันถูกด้วยไง
ใช่
ก็จะได้บอกต่อไปอ่ะ
ถ้าไปถ้าไปเปรียบเทียบกับงานปูนยังไงก็ถูกกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วข้อสาระสำคัญก็คือถ้าเป็นบ้านปูนเนี่ย ต้องไปตีฝ้า ต้องไปทาสีแล้วข้อสำคัญเนี่ยมันร้อนเราอุแล้วก็เก็บกักฝุ่นไว้บนฝ้าเราเปิดพัดลมไว้อย่างเงี้ยนะเกิดอากาศหมุนแล้วโฟลว์ พอโฟลว์เสร็จปุ๊บมันก็จะดูดเอาฝุ่นจากข้างบนลงมา
ค่ะ
ทำให้เราเป็นภูมิแพ้อันนี้คือข้อดีของการใช้พื้นผนังหลังคากันร้อนปิงปองนะครับ ก็ดูหลายๆคลิปแล้วกันท่านผู้ชมอยากจะศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับวัสดุผลิตภัณฑ์ของปิงปองเป็นนวัตกรรมใหม่เนี่ยอย่าลืมนะครับว่าปิงปองเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผลิตแต่เฉพาะส่งให้ ในไทยเท่านั้นนะฮะเราส่งไปที่มาเลเซียส่งไปที่พนมเปญ ส่งไป ลาว นะฮะเนี่ยเดี๋ยวว่าจะข้ามไปลาวไม่รู้จะข้ามทันหรือเปล่า นะฮะแล้วก็พม่าเนี่ยในรอบๆบ้านเราเนี่ยใช้เยอะถามว่าบ้านเขามีไหม หลังคาประเภทนี้ใกล้เคียงกับแบบนี้เนี่ยเขาบอกมีแต่ต้องเอาไปใส่แปรหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรมันไม่ประหยัดแล้วก็มันเป็น แรงรับระยะสี่เมตรเนี่ย ของเขาไม่ได้ เวลาขึ้นไปยืนหรือไปกดหรือทิ้งช่วงระยะแค่ หกเจ็ด เดือนเนี่ยมันก็จะแอ่นลงมาเลยแต่ของเราเนี่ยขนาดคนขึ้นไปเดินเนี่ยน้ำหนักร้อยสองร้อยกิโลสองสามคนเนี่ยจากผลจากการเทสของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คณะวิศวกรรมโยธาแล้วเนี่ยนะฮะรับแรงกดได้สี่ร้อยกิโล ถ้าเป็นพื้นคานห่าง สองเมตรเนี่ยรับแรงกดได้หกร้อยกิโลอันนี้ได้รับ certificate จากการรับรองจากมหาวิทยาลัยเกษตรแล้วขอให้ท่านผู้ชมและลูกค้าที่จะซื้อไปใช้เนี่ยจงมั่นใจมั่นใจได้เลยนะครับว่าเราได้ผ่านการทดสอบจากห้องแลบแล้วไม่ได้หมายความว่ามาอ่านแล้วก็คิดกันเองเออกันเอง นะฮะขอให้ท่านมั่นใจในประเด็นนี้ด้วย นะฮะ งั้นก็ เดี๋ยวจะไป สกลนคร แล้วก็หนองคาย ถ่ายรอบรอบชายแดนให้ลูกค้าได้เห็นนะครับมาดูภายนอก โดยรอบเนี่ย อ๋อสีเทาเข้มนะครับท่านผู้ชม แล้วก็งานเขาเนี่ย เนียนมาก การที่เราเอา หลังคาโรงรถไปชนกับผนังปิงปองเห็นไหมเขาจะใส่ flashing หรือ cover สีฟ้า ตัวนั้นเก็บเรียบร้อยแบบนี้เลย นะฮะท่านผู้ชมดูก็ เอาไปเป็นต้นแบบ ในการคิด สร้างบ้านแปลงเมืองในนวัตกรรมใหม่อาจจะมาดูด้านข้างนู้น ก็ก็ก็ดูเอานะครับท่านผู้ชม นะดูว่าจังหวัดนครพนมเนี่ยเขาเอาปิงปองมาใช้แล้วเขาทำกันยังไง เนี่ย ให้ให้สังเกตนะครับท่านผู้ชม เหล็กเนี่ย เขาจะมีหลังคาโผล่ออกมาเพื่อไม่ให้ ฝนโดนหัวเหล็กให้สังเกต ต้องหมุบผุบผุบเข้าไป สีเทาเข้ม เป็นกันสั่นในตัว และข้อสำคัญรางน้ำนะ รางน้ำที่นี่เขาเป็นรางน้ำระบบปิด ให้สังเกตดูเห็นไหมฮะ จะมีท่อ พี วี ซี หย่อนลงมาเป็นรางน้ำของปิงปอง คือ เป็นรูปร่างแบบนี้แล้วเขาก็จะตวัดขึ้นไปข้างบนอมบนหลังคาเลยกันไม่ให้เศษใบไม้ที่ปลิวอยู่เนี่ย ตกเข้าไปในท่อ ก่อให้เกิดปัญหาท่อตันแล้วก็ นกจะได้ไม่ต้องไปทำรังทำให้รางน้ำตันอีกนะฮะแก้ปัญหาแต่ต้นเหตุเลยอันนี้รางน้ำของปิงปองนะครับ แบบเบ็ดเสร็จมาคู่กับหลังคาเลย อ้าวงั้นก็พอ